สวัสดีครับพี่น้องอสสอสมที่เคารพรักทุกท่านครับ พี่น้องครับวันนี้หมอชาติจะมาคุยกับพี่น้องอสสอสมนะครับว่า 3 เดือนต่อจากนี้เงินจะโอนวันไหน 1,500 บาทต่อเดือน แจ้งก่อนปิดงบปี 64 ครับ สำหรับค่าป่วยการและค่าเสี่ยงภัยโควิด -19 อีก 3 เดือนนะครับก็คือกรกฎาคม สิงหาคม และกันยายนนะครับ เดือนกรกฎาคมนะครับค่าป่วยการจะโอนในวันที่ 13 สิงหาคม และค่าเสี่ยงภัยโควิด -19 จะโอนในวันที่ 18 สิงหาคมนะครับ เดือนสิงหาคมนะครับค่าป่วยการจะโอนในวันที่ 15 กันยายน และค่าเสี่ยงภัยโควิด -19 จะโอนในวันที่ 17 กันยายน เดือนกันยายนนะครับ ค่าป่วยการจะโอนในวันที่ 15 ตุลาคม และค่าเสี่ยงภัยโควิด -19 จะโอนในวันที่ 18 ตุลาคมนะครับครบทั้ง 3 เดือนแล้วนะครับกรกฎาคม สิงหาคม และกันยายน 3 เดือนก่อนปิดงบปี 64 นะครับ แจ้งให้พี่น้องอสสอสมทราบโดยทั่วกันนะครับพี่น้องครับ ถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ฝากแชร์ต่อด้วยนะครับเป็นขวัญและกำลังใจ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามหมอชาติอยากเล่าด้วยนะครับ ท่านก็จะได้รับข่าวสารจากหมอชาติอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ฝากแชร์ต่อแล้วก็บอกต่อๆกันไปนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ